สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ 23 กรกฎาคมครับ 2568 นะครับ ใครก็ได้ครับ ขนาดตื่นมาแล้วยังยิ้มไม่หยุด ใครก็ได้ครับ <laughs> ใครก็ได้ช่วยTeeHuayทีครับ หลับฝันดีจริงๆเมื่อคืนนี้ครับ แล้วก็หลังจากที่ไลฟ์นะ เมื่อคืนนี้ไลฟ์สด ขออภัยพี่น้องที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า หลังจากที่ Here we go ไปไม่ถึง 5 นาทีฮะพี่ประทีปที่เป็น FC ระดับพรีเมียมของTeeHuayนะ หลายท่านเป็นระดับพรีเมียมของTeeHuayน่ารักนะหลายท่านเลย บอก พี่TeeHuayเฮียต้องไลฟ์แล้วล่ะ ต้องไลฟ์แล้ว เรียนตามตรงนะ ผมไม่อยากจะไปชนกับช่องใหญ่ๆเขา เรียนแบบตามตรงจริงนะ แต่พี่ประทีปบอกว่าไงป่ะ FC ใครก็ FC มัน เนาะ เอาก็เอาวะลุกขึ้นพัวเลย แล้วก็จับกล้องโอ้ถ้าใครได้ดูกลับไปดูกันหน่อยนะ กลับไปดูไลฟ์เมื่อคืนไปดูบรรยากาศกล้องเกิ้งยังแบบต้องมานั่งจัดกันเลย นะ ก็เป็นการทลายกำแพงตัวเองขอบคุณแรงกระตุ้น ขอบคุณแรงหนุนนะครับ ที่ทำให้เมื่อวานนี้ ไลฟ์สดเฉยเลยแล้วพี่น้องเข้ามา ร่วม 7,000 กว่าคนเข้ามาดูกัน แล้วตอนนี้ยังดูไม่หยุดเลย ยังไงท่านใดที่ยังไม่ดูก็ช่วยเข้าไปดูหน่อย ช่วยเข้าไปเพิ่มยอดวิวช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ไปฟังบรรยากาศเร็วๆสดๆวันนั้นเลยเมื่อคืนนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ Here we go ในไลน์ของ Viktor Gyokeres ครับพี่น้องหลายท่านบอกว่าผมตัดผมคล้ายๆ จริงเปล่าวะ คล้ายๆจริงว่ะคล้ายๆวิกตอร์จริงว่ะวิกตอร์วิกเตอร์นะเมื่อวานก็ พูดถึงรายละเอียดไปแล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งละกันช่วงประมาณ สัก ทุ่ม6 โมงกว่าๆนะมีข่าวแพรมมาจากพี่เดวิดออนสตีนบอกแหมมันใกล้เหลือเกิน พี่เดวิดออนสตีนเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นคนจุดพลุเลยนะ เขาบอกว่าใกล้มากในการที่อาร์เซนอลได้คุย แล้วก็มีข่าวว่าได้คุยกันยาวถึง 4 ชั่วโมง ในการที่คุยเรื่อง add-on ไอ้ตรงเล็กๆนี่แหละ ที่มันยังค้างคาอยู่เพราะเรื่องค่าตัวเรื่องค่าเหนื่อยเรื่องสัญญาเนี่ยทุกอย่างมันจบสิ้นเรียบร้อยแล้ว เหลือในเรื่องของ add-on ขออนุญาตนะครับ คือน่าคุยกันว่าคุยกันถึง 4 ชั่วโมง นะคือมันใกล้มากใกล้มากจริงๆครับ และในสุดตัวเขาเองก็เป็นคนจุดพลุมา <laughs> นะว่า Sporting Lisbon ครับ บรรลุข้อตกลง ในรายของ ที่จะยอมรับ ค่าตัวพร้อมกับ add-on จากอาร์เซนอลครับ ด้วยค่าตัวนะ ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก่อนนะครับ 55 ล้านปอนด์บวกกับอีก 8 ล้านปอนด์ นะปอนด์นะ 55 ล้านปอนด์บวกกับอีก 8 ล้านปอนด์ก็คือในเรื่องของ add-on หรือ 63.5 ล้านยูโร บวกกับอีก 10 ล้านยูโร เพราะนั้นค่าตัวถ้าคิดเป็นยูโรก็อยู่ที่ประมาณ 73.5 ล้านยูโร รวม add-on นะถ้าเผื่อเป็นปอนด์ก็เป็น 63 ล้านปอนด์บวก add-on นะครับ แล้วส่วน add-on เนี่ย add-on ทาง ประธานสโมสรของ Sporting ยอมรับ add-on ของทางเรานะครับ เปลี่ยน add-on จากที่ว่า 20 นัด 40 นัดแล้วก็รับอะไรประมาณ ซึ่งเป็น add-on หน่อมแนมหน่อมแนมที่อาร์เซนอลแบบ มันหน่อมแนมเกินอ่ะไม่มีใครเขาทำกันอ่ะ ให้กลายเป็น add-on ที่เรียกมูลค่าความสำเร็จ ก็คือไหนๆคุณจะเรียก add-on นะ ถ้าคุณจะได้ add-on กับเรานักเตะของคุณต้องนำความสำเร็จมาสู่เรา อย่างเช่น ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบลึกๆ หรือว่าแชมป์อะไรประมาณนี้นะ คงเป็นแบบประมาณนี้ที่ add-on นี้เป็น add-on ที่ มันต้องแลกกับความสำเร็จไงไม่ใช่ว่ามึงลง 20 นัดลง 40 นัดแล้วเขา add-on อะไรนี่เขาไม่เรียก add-on เป็น add-on แห่งความสำเร็จ นะก็เป็นการที่ว่าดิวนี้พี่อันเดร เบต้าชนะนะครับ ถือว่าชนะ ที่ ประธานสโมสร ของสปอร์ติ้งยอมรับ add-on อันนี้คือปรับโครงสร้าง ซึ่งบอกว่าเขาว่ายอมรับเพราะว่า เอาวะ ยังไงก็บอกคงมองเห็น การที่ Sporting Lisbon โดยประธานสโมสรยอมรับ add-on เนี่ยเขาก็ต้องมองเห็นแล้วล่ะว่า เขาก็มีโอกาสได้ add-on นึกออกไหมเฮ้ย ถ้าเผื่อจะเป็นเรื่องของการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมันก็มีลุ้นผมใช้คำว่ามีลุ้นก่อนนะครับ ไม่ใช่แบบว่าแน่นอนชัวร์นะไม่ใช่นะ มีลุ้น ในการที่เราลุ้นปีนี้เลยถึง accept add-on นี้นะครับโอ้ก็เป็นการสิ้นสุดดิวจริงๆที่ทาง เราเองกับทาง Sporting เนี่ย ยื้อกันไปยื้อกันมาในที่สุด 23 วัน จบเมื่อคืนก็คือ 22 วัน นะยื้อเป็นมหากาพย์เลยซึ่ง ช่วงระยะเวลาช่วงระหว่างดิวเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องหลายราวที่ทำให้หลายคนค่อนข้างสั่นคลอนใช่ไหมสั่นคลอนในความเชื่อสั่นคลอนในความคิด จนคิดขนาดที่ว่า ล่มไหมพี่ <laughs> ล่มไหมพี่TeeHuay ผมยืนยันหนักแน่นครับผมแล้วก็ @oifcth นะครับยืนยันหนักแน่นเลยว่าดีลนี้ไม่ล่มไปย้อนดูได้ไม่ล่ม อาร์เซนอลจะไม่ทำร้ายนักเตะที่มีใจให้กับเราแบบนี้ จะไม่เท นักเตะที่แสดงออกอย่างชัดเจนแล้วก็หัวจิตหัวใจเขาอาร์เซนอลเท่านั้นอาร์เซนอล only ทั้งตัวของ ตัวแทนของ วิกตอร์ด้วยซึ่งตัวแทนของวิกตอร์ก็เป็นคนที่ค่อนข้างสนิทกันเป็นเพื่อนที่สนิทกันกับพี่มิเกลอาร์เตต้า ทำถึงขนาดที่ว่ายอมลดไม่ยอมลดยอมไม่รับ คอมมิชชั่น10%น่ะไม่ยอมไม่มันก็ไม่รับละนะครับแต่ผมมั่นใจลึกๆนะว่า บางสิ่งบางอย่าง Arsenal น่าจะตอบสนองให้กับทั้งวิกตอร์ โยเคเรสน่าจะตอบสนองให้กับทางของเอเจนต์ นะไอ้มีข่าวว่าจะไม่ขอรับค่าเหนื่อยล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ผมว่า Arsenal คงให้แหละ คิดว่าอย่างนั้นนะให้แหละเพราะว่าแหมน้ำใจที่เขามีมาก น้ำใจที่เขามีมาให้กับเราเนี่ยมันมากมันมากกว่าตัวเงินที่เขายอมสละ ไม่ใช่หมายความว่ามันไม่สำคัญนะแต่มันสำคัญมันแสดงถึงเรื่องของหัวจิตหัวใจแต่ว่า Arsenal ก็น่าจะนะ มีอะไรให้กับ ความสำเร็จตรงนี้ให้กับทั้งตัวเอเจนต์และตัวนักเตะด้วยนะครับก็ทุกอย่างเรียบร้อยนะพี่เดวิดออนสตีนครับก็โอ้โหเข้ามารายงานกันอุตลุดเลยช่วงหลังจากที่ พี่ เทพโรมาโน่เข้ามาหลังจากที่พี่เดวิดออนสตีนเนี่ย ได้มาจุดพลุนะแล้วพี่เดวิดออนสตีนก็มายืนยัน confirm ว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ 63.5 ล้านบวก 10 ล้านยูโรสำหรับค่าตัวของวิกเตอร์เยลเคเลสนะถึงขนาดบอกเลยบอกว่า อยู่สเปนแล้ว นะจะบินมาแต่นะครับพี่น้องแต่ข่าวล่าสุดมานะเมื่อเช้าของวันนี้เองเนี่ย ทางในไลน์ของ พี่ฟาบิโซไม่ใช่เอาของเดอะนี่ก่อนเป็นของ The Time ของแจ็คเลสบอนนะครับที่เขาทวิตแล้วก็เขียนข้อความเขาบอกว่า Arsenal should do medical for Gyökeres pre-season tour นะครับ มีโอกาสที่วิกตอร์โยเคเรสไม่ได้บินไปอังกฤษนะครับ เผลอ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 บินไปสิงคโปร์ไปตรวจร่างกายที่นั่น วิกตอร์โยเคเรสครับ will fly นะ will fly to Singapore for the medical จาก Independent นะ Independent อันนี้สำนักข่าว Independent บอกเลยบอกว่า Arsenal หลังจากที่ปิดดีลศูนย์หน้าตัวใหม่แล้วนะครับ นะสำหรับ ที่ปิดดีลตัวใหม่แล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะไปตรวจร่างกายที่สิงคโปร์นะที่สิงคโปร์แต่ว่าไม่น่าที่จะมีส่วนร่วมกับเกม ไม่น่าที่จะมีส่วนร่วมกับเกมในวันนี้กับเอซีมิลานมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะเพิ่งบินไปบินมาจะมีอะไรรวมถึงคริสเตียนมอสเคล่าซึ่งตอนนี้น่าจะถึงแล้ว นะ ไม่น่ามีส่วนร่วมจะไปเปิดตัวเช่นโอ้โหแฟนๆสิงคโปร์โชคดีเป่ง นะ แต่เขาจะก็ but they could make their debut against Newcastle ในวันอาทิตย์ มีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะเจอกับ Newcastle ในวันอาทิตย์ ที่สิงคโปร์เช่นกัน โอ้ นี่ The Independent รายงานมานะครับ ก็เอาวะมีลุ้นครับฟิฟาบิซิโอโรมาโนนะครับ ได้ทวิตได้ ลงในช่อง YouTube ตัวเองนะ บอกว่า เฮ้ย หลังจากที่จบ วิกเตอร์เยลเคเลสแล้วเนี่ย มันยังไม่จบ มันยังไม่จบอะไรวะก็ยังไม่จบมันปิดดีลแล้วไม่จบ คำว่ายังไม่จบของเขาก็คือ อันเดเบต้าไม่หยุดที่วิกเตอร์โยเคเลสครับ โดย ยังมีตัวเลือกอีกหนึ่งตัวที่แข็งแกร่งก็คือในรายของเอเบเลซี่เอเซ่ นะครับ พวกเขามีการพูดคุยกันแล้วเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน คือมุมของอาร์เซนอลที่ในรายของเอเซ่ยังเงียบไปหลังจากที่คุยแล้วเนี่ยเขารอดิวโยเคเลสให้จบก่อน รอดิวโยเคเลสให้จบก่อน แล้วก็มีข่าวมาว่าอาจจะต้องมีการผองถ่ายนักเตะขาออกหรือไม่นะครับ ถึงจะเอาเอเซ่มา อันนี้ก็ตามดู หรือว่าจะเอาเอเซ่มาเพื่อจะเป็นการให้มันการซื้อขายครั้งนี้แม่งสมบูรณ์ perfect ที่สุดเลย โดยเราไม่ต้องเสียใครเลย เพื่อที่ขุมกำลังมันจะได้แบบแพ็คแน่น อันนี้เดี๋ยวต้องวัดใจทั้งพี่มิเกลเดต้ากับพี่อันเดเบต้า เพราะในข่ายที่จะสูญเสียนักเตะไปก็มีนะครับ ในรายของทอสซา ในรายของฟาวิโอวิเอล่า ในรายของแซมบี้ลองคองกา ในรายของลิสเนลสัน โอเล็กซานเดอร์ชินโก ตอนนี้5ท่าน 5 คนคนนี้ ที่มีข่าวว่า อาจจะต้อง ย้ายทีมออก นะครับ เดี๋ยวรอดูในช่วง pre-season เนี่ยจะรู้จะชัดเจน ลีสซันน่าจะไปเพราะตัวเลือกเขาเนี่ยแบบนะ อันดับ 3 แล้วตอนนี้นะลีสซันแล้วก็เขาก็อยากจะเล่นไอ้น้องอะนะ แล้วก็มีข่าวว่าฟูแล่มอยากจะยืมตัวอีกครั้งไหมอันนี้เดี๋ยวก็ต้องว่ากันนะครับพี่เล็กซานเดอร์ชิซินโก้ด้วยนะพี่เล็กซานเดอร์ชิซินโก้ด้วยที่มีข่าวนะครับเลโดทอสซานะฟาบิโอวิล่ามีข่าวว่าทาง ปาม่าอยากได้ปาม่าที่เรามีคาร์ลอสคูเอตาอดีตผู้ช่วยของพิต้าที่ไปเป็นผู้จัดการไปเป็นเบอร์หนึ่งที่นั่นเลย ก็อยากจะได้อ่ะก็มีโอกาสที่ฟาโววิล่าจะย้ายไปอิตาลีเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรื่องพวกนี้เราต้องตามแบบมีสติแล้วกัน มันเป็นเรื่องปกตินะในการที่ เรามีเข้าเราก็ต้องมีออกบ้างนะครับ ทิ้งท้ายไปสำหรับพี่ฟาบิซิโอโรมาโนบอกเลยบอกว่ามาดูกันละกันว่า มันจะเกิดขึ้นตอนไหน ที่พวกเขาจะเลี้ยวกลับไปหาคริสตัลพาเลซอาร์เซนอลครับยังไม่จบในตลาดนักเตะ ใน ปีนี้อย่างแน่นอน และต้องจับตาดูในรายของที่จะเป็นนักเตะขาออก ด้วยเช่นกันนะครับ ด้วยเช่นกัน นะ ทาง Home Hand of Football Hand of Arsenal ครับซึ่งผมเรียก Handle เนี่ยเขาวิเคราะห์ไว้เขาบอกว่า เขาสรุปไว้เลย เขาบอกเลยบอกว่าการที่เราสามารถปิดดีลเนี่ยมันเป็นเรื่องของการอดทน อดทนคือสิ่งสำคัญเสมอในการที่จะควบคุมสถานการณ์ นะ อดทน กับสถานการณ์และควบคุมมันให้ได้ นี่คือสิ่งที่ เขาเรียกว่าความเซียนนะ ใช้ความเก๋าความเซียนของพี่อันเดเบต้าและทีมเจรจาเนี่ย คือเราไม่กระโตกกระตากตามเราไม่หวือหวาตามเราไม่แบบโอนอ่อนตามประเภทที่แบบกูอยากได้กูอยากได้กูต้องเอาต้องเอา ถูกป่ะ ซึ่งหลายคนก็บอกเอาเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย แต่ในเรื่องของเชิงธุรกิจในเรื่องของ ศักดิ์ศรีในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมเหลี่ยมมุมพวกเนี้ย นะที่ เราควรจะมี คือไม่ได้เคี่ยวนะ ถ้าเผื่ออันไหนซื้อขายง่ายคุยง่ายจบง่ายก็จบนะ แต่ถ้าเผื่อคุณเคี่ยวมามันก็ต้องมีเคี่ยวกลับ ทันนะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงเราคุยกับเชลซีง่าย พี่ต้าตอบคำถามในเรื่องของการซื้อนักเตะเชลซีที่สิงคโปร์ดีมากก็บอกก็เชลซีมีนักเตะเยอะไง เขาก็พูดตรงเชลซีมีนักเตะเยอะแล้วก็นักเตะบางคนก็เป็น character ที่เราค้นหา และเมื่อมีการพูดคุยกันได้ทุกมันก็เป็นการคุยกันแบบตรงไปตรงมาอย่างเราได้มาดูเก้ราคาที่ค่อนข้างที่จะถือว่าไม่สูงเลยนะครับเมื่อเทียบกับอีกหลายทีมที่ได้ตัว มิดฟิลด์ริมเส้นบางตัวมาซึ่งราคาสูงกว่าเราตั้งเยอะ ไปเช็คดูได้ผมไม่อยากเดี๋ยวจะหาผมไปบูลลี่อีกกลัวแบตหมดจังเลยยังอยู่นะโอเค <laughs> ลืมเมื่อคืนใจแล้วก็ลืม นะ เขาบอกเลยว่าต้องสู่ฮกในการดำเนินการของพี่อันเดเบต้าคือเขาโคตรนิ่งเขี้ยว ยิ้มนิ่งเขี้ยวเห็นป่ะ ที่ผมบอกหลายครั้งแล้วเราโหเฮงพี่แกนี่แม่งราชสีห์จริงๆ คือความเก๋าพี่น้องอะไรท่านหลายทีบอกว่าใช้คำว่ามาเฟียเลย <laughs> นะ นะครับก็ เขาบอกเลยบอกว่า คุณไม่ต้องกังวลนะที่เห็นโยเคเรสแบบนั่งเล่นนอนเล่นริมสระ วิกตอร์โยเคเรสครับได้เป็นส่วนหนึ่งในการ ซ้อม pre-season ล่วงหน้ามาแล้ว เขาได้ปฏิบัติแผนการซ้อม โดยส่วนตัวโดยแผนอาร์เซนอลอย่างเข้มงวด ก็มีการคุยกันแล้ว ซ้อมไว้ก่อนนะเรียกความฟิตไว้ก่อนนะรักษาร่างกายตัวเองนะถึงเวลาโป้งเลย เพราะว่าเขาก็อยู่ในช่วงเวลาที่จะมาช่วยทีม pre-season แล้วเช่นกันเห็นไหม ที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาต้องกลับมาเข้าแคมป์อ่ะ แต่เขาไม่เข้าแคมป์ไงเขาบินเขาย้ายบ้าน พี่ชายช่วยกันย้ายบ้านย้ายเฟอร์นิเจอร์นะแล้วก็มีข่าวว่าเส้นทางบินตรงมาลอนดอนด้วยไอ้พวกสินค้าไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ต้นนั้นน่ะนะมีข่าววิกตอร์โยเคเรสไปสเปนไปลามังกา ไปที่เดียวกับที่ Arsenal เพิ่งไปเก็บตัวมา แล้วก็ล่าสุดมีการยืนยันว่าได้มีการซ้อมตามขั้นตอนของสตาฟ Arsenal อย่างต่อเนื่องและเข้มงวดด้วยนะครับเพราะนั้นก็ร่างกายเขาพร้อมแน่ๆนะพร้อมแน่ๆนะครับแล้วก็ยืนยันเดินทางนะครับ พี่ชาวัดเมื่อวานนี้ก็เป็นคนเล่นอีกคนหนึ่งที่เล่นเลยบอกว่าโอ้โหเขาแบบเขานับถือดิวนี้เลยนะครับ นับถือทีมทำงานแล้วก็ในที่สุดมันเป็นชัยชนะ มันเป็นชัยชนะเรื่องของ add-on นึกออกป่ะที่ add-on ที่มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีอยู่พี่ชาบอกว่า ชัยชนะตรงนั้นนะสำคัญมากๆในเรื่องของการเอาชนะ add-on ที่มันแบบดูหน่อมแนมจนกลายเป็น add-on ที่ดูแล้ว สมเหตุสมผลยอมจ่ายอะแต่ว่ามันต้องจ่ายแบบสมเหตุสมผลจ่ายไปแล้วมันก็ต้องแลกกับความสำเร็จที่ทีมควรจะต้องได้นะครับแล้วก็พี่ชาวาดบอกเลยบอกว่า จะเซ็นสัญญาไม่ทันในเกมที่เจอเอซีมิลานครับแต่ว่าได้วางแผนการเดินทางแล้วสำหรับ ตัวของเยอเคเรสนะเป้าหมาย ตัวพี่ชาวัดบอกว่ามีโอกาสที่จะไปเจอท็อตแนมเลยแล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็มีข่าวบอกว่าจะเจอกับนิวคาสเซิลได้ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงตอนนี้มันก็เป็นเรื่องของการคาดเดานะครับแต่ว่าบินตรงไปตรวจร่างกายที่นั่นแน่นอนโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเดี๋ยวก็ต้องตามดูข่าวนะยังอยู่ลอนดอนหรือเปล่าหรือว่าบินแล้วอะไรเงี้ยมันแบบ ตอนนี้มันข่าวมันมาเยอะแต่มันเป็นข่าวในด้านดีไงนะเป็นข่าวที่ทำให้เราแบบ โอ้โหดูแล้วยิ้มแย้มมีความสุขนะครับ วันนี้ นะครับวันนี้ 16 นาฬิกา 18 นาฬิกา 30 นาทีก็คือ 6 โมงเย็นบ้านเรานะครับเราจะอุ่นเครื่องแมตช์แรกอย่างเป็นทางการครับในการทัวร์ pre-season in สิงคโปร์จะเจอกับปีศาจแดงดำ AC มิลานนะในวันนี้แหละครับเนี่ยวันนี้แล้วก็เวลาย้ำอีกครั้งนะ 6 โมงครึ่ง 18 นาฬิกา 30นะ 18 นาฬิกา 30พี่น้อง ที่เข้ามาดูนะผมขอบคุณนะ แต่ว่าพี่น้องดูคลิปก่อน นะดูคลิปของผมให้จบก่อนแล้วค่อยถามมาในเม้นต์ บางคำถามบางเม้นรู้เลยว่าคุณยังไม่ได้ดูคลิป นะดูคลิปก่อนดูคลิปก่อน พอดูคลิปก่อนปุ๊บเนี่ย คำถามบางคำถามคุณอาจจะไม่ต้องถามผมเลยก็ได้มาเป็นทักทายอะไรกัน คือไม่ได้ห้ามไม่ให้ทักนะแต่ว่าอยากให้ดูคลิปก่อนนะครับเพราะว่าคำตอบอะไรบางอย่างมันอยู่ในนั้นแล้วดูคลิปก่อนแล้วค่อยมาทักไม่ต้องรีบ <laughs> พอเปิดมาเจอช่องTeeHuayเนี่ยกดไลค์ให้ก่อนเลยนะกดไลค์ก่อนเสร็จปุ๊บดูคลิป ดูคลิปก่อนดูคลิปเลยแล้วก็ ถ้ามีคำถามค่อยถาม ประมาณนี้นะประมาณนี้นะถ้ามีคำถามเราค่อยถามละกันนะครับก็เมื่อวานนี้ตั้งใจว่าวันนี้ จบแมตช์ Arsenal กับตัวของเอซีมิลานสักประมาณ สองทุ่มครึ่ง สัญญาว่าจะไลฟ์สดเลย เอาไหม นะ นัดหมายเหมือนเดิมแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้หลังจากจบแมตช์ Arsenal กับเอซีมิลานประมาณสัก สองทุ่มครึ่ง ผมจะเข้ารายการก่อนสัก5นาทีนะเข้ารายการไลฟ์สดก่อนสัก5นาทีแล้วก็เจอกันนะเดี๋ยวผมจะปักเวลาไว้ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะเจอกันนะครับในไลฟ์สดในวันนี้นะ สองทุ่มครึ่ง หลังจากที่จะ ช่วงท้ายเกมของแมตช์ที่เราอุ่นเครื่องกับเอซีมิลานนะ มาสรุปกันอีกทีสำหรับในรายของการทำงานของพี่อันเดเบต้าครับหลังจากที่โบยบินมาจากแอตมาดริดนะ อย่างที่บอก เขาเป็นคนใหม่ แน่นอนเขาเป็นคนใหม่ที่ Arsenal แต่ถ้าในเรื่องตลาดนักเตะ ความเก่าอะไรเขาอยู่ในตลาดนักเตะมา12ปีแล้ว นักเตะคนสำคัญของแอตมาดริดไม่ว่าจะเข้าจะออกเนี่ย พี่แอนเดเบต้ามีส่วนร่วมทั้งนั้นเคยเล่าไปแล้วไปย้อนดูว่ามีใครบ้างไม่ย้อนละ นะครับและการที่เขาได้รับมอบหมายให้มาเป็นผอ.ให้กับ Arsenal ซึ่งยอมรับนะว่าทีมที่ใหญ่กว่า นะต้องยอมเดี๋ยวจะหาว่าไปขิงเอาเป็นทีมที่แบบระดับโอเค <laughs> เดี๋ยวจะหาไปขิงแอตมาดริดอีก เป็นอีกก้าวหนึ่งและการในการเปลี่ยนแปลงของพี่แอนเดเบต้าที่จะออกมาทำงานในอีกทีมหนึ่ง นะในอีกทีมหนึ่งซึ่งนะก็นะแฟนก็เยอะนะประมาณนี้แล้วกันนะครับเขาเองเขาก็ต้องการโชว์ศักยภาพพูดง่ายๆคือโชว์ของ พี่เอดูกัสปานเขาก็ทำมาตรฐานไว้อีกมาตรฐานหนึ่ง อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะฮะก็ต้องชื่นชมนะการที่ทั้งหลายๆของซูบิเมนดี้ด้วยก็ต้องชื่นชมพี่เอดูกัสปานด้วยซึ่งเป็นหัวเชื้อเลยเป็นคนจุดไฟตั้งแต่ปีที่แล้ว พี่เอดูกัสปานก็ทำนำหลายๆคนมาให้เรา พี่ข้าวเด็กกันไลส์นะครับนะมาตินเอเดนการ์ดนะคาราฟิโอลี่มิเกลเมอริโนยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยพวกเนี้ย คือ ที่พี่เอดูกัสปานได้ทำไว้ เพราะฉะนั้นมาตรฐานที่เขาทำไว้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคายฮาแวต คาเบนเชซุสโอเล็กซานเดอร์จินเจนโกเนี่ยนะครับ ทีนี้ในการมาของพี่อันเดรเบต้าเนี่ย เขาก็ต้องโชว์ของแหละ ว่าเฮ้ย อยู่ทำไมเอดูออกและเขาเข้ามาเขาคือใครเขาอาจจะใหม่ในสายตาของอาร์เซนอลของแฟนๆอาร์เซนอลซึ่งผมคิดว่าหลายคนไม่รู้จักเลยอันเดรเบต้าคือใครไม่รู้จักเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาของเขาและเขาได้โชว์ฝีมือในตลาดนี้มันก็เป็น first time ครั้งแรกที่เขาจะได้โชว์ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นการพิสูจน์ตัวเองแหละว่า เขามีดีอะไร และเชื่อไหม ที่มีข่าวหลุดออกมาทุกคนทุกคนทุกคนเนี่ย ไม่พลาดเลยสักคน ไม่พลาดเลยสักคนเห็นไหมครับ การทำงานของพี่อเดเบต้าเนี่ยเริ่มจากเคป้าแล้วไปเอาประตูมาเคป้าอัสบาลกานะครับปิดมาตินซูบิเมนดี้มาตินซูบิเมนดี้เนี่ยมันปิด พูดง่ายคือปิดข้ามปีมาแล้วล่ะนักเตะเขาให้สัญญาสุภาพบุรุษย้ำอีกครั้งสัญญาสุภาพบุรุษนะครับท่านประธานสปอร์ติ้ง <laughs> นะซูบิเมนดี้นะครับคริสเตียนนอร์การ์ดนำมาเพื่อแทนพี่หมึกโทมัสปาเตเป็น backup มาช่วยซูบิเมนดี้นะเอามาเหมือนกับมาแทนพี่จอจินโญ่แหละซูบิเมนดี้เอามาแทนพี่หมึกโทมัสปาเต นะ3แล้ว4เราได้ของโนนี่มาดุยเก้มาเล่นบิงเส้นให้เรา นะ ได้ตัวของคริสเตียนมอสเคล่าเอามาเป็น backup ให้กับ วิลเลียมซาลิบาเพราะว่ามากันเยสก็มีตัวของยากุบคิวออยู่แล้วนะครับและในลายของวิกเตอร์โยเคเลส อันนี้คือกลุ่มนักเตะ6คน ถือว่า5แล้วกันซูบีนี่ให้เครดิตของพี่เอดูนี่คือกลุ่มนักเตะ5คนที่จ้องแล้วจบ จ้องแล้วจบนะ นึกออกใช่ไหมนึกทันใช่ไหม คือเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพคือไม่พลาดเลย 100% ในการนำนักเตะชุดนี้เข้ามานะครับก็แหม่ โชว์ของเลย แล้วโชว์ของระดับ world class เลยโชว์แบบโชว์ world เลย ไม่ได้โชว์ของธรรมดา ต่อสัญญากับไมล์ลูอิสเกลลี่ <coughs> ขออภัยต่อสัญญากับไมล์ลูอิสเกลลี่ครับต่อสัญญากับกราเบียลมากันเยสครับ และสำคัญเลยที่หลายคนกลัวมากเลยกลัวอีธานจะต้องหลุด กล่อมจนอีธานวาเนลี่ <coughs> เซ็นสัญญากับเรา ต่อสัญญากับเราไปเป็นที่เรียบร้อยครับ <coughs> ขออภัย ขอไปจริงๆนะ จะให้พูดหน่อมแนมเสียงแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มผมก็ไม่ใช่แบบแนวนั้นไง <laughs> ไม่ใช่แนวเทคนิคอันนี้แนวบู นะครับนี่ก็คือสิ่งที่พี่อันเดเบต้าได้ทำคือกลุ่มนักเตะที่เขา ต้องการพี่ต้าจิ้มนะพี่ต้าจิ้มแล้วก็พี่อันเดเบต้ามีหน้าที่จบมาให้ได้แล้วก็ตอนนี้เขาทำได้แบบ 100% มันก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งก็คือนารากิบิริเอเซ่ พี่น้องคิดว่าเราได้ไหม คิดว่าได้ไหม พี่ฟาบิซิโอโบโนบอกเลยบอกว่า ยังเหลืออีกคนคือเอเบเรซี่เอเซ่อยู่ในเป้าหมาย คิดว่าได้ไหม คิดว่าได้ไหมและ Viktor Gyokeres จะมาใส่เบอร์อะไรระหว่างเบอร์10กับเบอร์14 10กับ14แต่ผมเดาว่า14รอให้ชัดเจนแล้วก็จะไปถอยเสื้อตอนนี้รอชื่อได้แล้วถูกไหม ไซส์ได้แล้วชื่อได้แล้วเบอร์แหละจะเอาไง เขาบอกแล้วขอศูนย์หน้าปีนี้ขอเสื้อ เป็นศูนย์หน้านะครับอ่ะก็ถือว่า มีความสุขกันไปสำหรับเหล่ากุนเซอร์นะครับเดินยืดได้แล้วเราซื้ออาจจะไม่ซื้อเยอะแบบหลายๆคนนะโอ้แต่เยอะไหมเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ย6คนเยอะเหมือนกันนะใครช่วยรวมราคามาหน่อยเนี่ย ช่วยรวมราคามาหน่อยว่าจ่ายไปเท่าไหร่แล้วนะหลังจากเขามีข่าวว่าอุ้ย ป๋าโคเอนเก้ให้งบ200นี่ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> ไม่ใช่200แล้วนะนั่นเขาแสดงให้เล็งเห็นถึงความสำคัญแสดงเล็งเห็นฝีมือของพี่มิเกลเดต้าว่า เขาสามารถที่จะนำทีมไปได้ให้ไกลกว่านี้เพราะนั้นมันถึงเวลาที่เราจะต้องที่สโมสรจะต้องปุ้ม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 ให้แฟนบอลได้ happy ด้วยนะครับ พี่น้องครับฝากเรียกเพื่อนเราบางคน ที่หัวร้อนแต่บางคนอาจจะเรียกไม่ได้นะบางคนอาจจะ unfriend ไปแล้ว <laughs> แต่ถ้าเกิดใครยังแอบดูช่องนี้อยู่ กลับมาหน่อยกลับมาให้เครดิตพี่อันเดเบต้าหน่อยบางคนที่โพสต์ด่าโพสต์อะไรตอนนั้นน่ะโพสต์เลยนะโพสต์ในบ้านตัวเองนะโพสต์นู่นเลย ก็เปลี่ยนโพสต์หน่อยขอบคุณพี่ต้าขอบคุณพี่เบต้านิดนึงนะครับนะโพสต์ชื่นชมเขาบ้าง ตอนที่เวลาเราหัวร้อนเราก็ไปโพสต์ด่าเขาไงแต่เวลาเขาทำสิ่งต่างๆสำเร็จแล้วก็ โพสต์ขอบคุณเขาบ้างดีไหมดีไหมดีไหมหรือว่ายาก โพสต์ด่ามันง่ายกว่าเปล่า โพสต์ขอบคุณหน่อย thank you boss thank you ป๋าเบต้าอันนี้สั้นๆก็ไม่มีปัญหานะไปบอกเพื่อนๆเรามาด้วยไอ้กลับมากลับมา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเย็นนี้ก็ตามดูในการเจอเอซีมิลานแล้วกันนะครับเราเจอกับเอซีมิลานเนี่ย ทั้งใน5นัดหลังเนี่ยเรา เจอในแชมเปี้ยนลีกโอ้แต่เจอนานมากเจอในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตั้งแต่ปี 2012 นู่น นะผัดกันขยม เราไปเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบ final stage ก็คือไปเล่นบ้านเขาเราโดนยิงไป4ลูก แล้วก็มาเล่นบ้านเราเรายิงเข้าไป3ลูกครับ เจอในยูโรปาลีกเหมือนกันนะครับ ในปี 2018 เรา ไปเล่นบ้านเขาเราชนะ 2-0 นะครับ แล้วก็เล่นบ้านเราเราชนะ 3-1 นะครับ แล้วก็เมื่อปี 2022 เป็นเตะ friendly ที่ไหนไม่รู้จำไม่ได้สักแห่งอ่ะต่างประเทศอเมริกามันไม่รู้นะ เราชนะเข้าไป2-1นะครับเอซีมิลานก็ เขาก็จะมีนักเตะหลายคนที่เรารู้จักนะในเรื่องของคริสเตียนพูลิซิชนะแล้วก็ล่าสุด ลูก้าโมดริชไปอยู่ด้วยนี่หว่า ใช่ไหม ลูก้าโมดริชที่ย้ายไปจาก เรอัลมาดริดน่ะไปอยู่ด้วยนะแล้วก็ศูนย์หน้าเขาพวกโมราต้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ไปเจอเขาพวกเขาแล้วกันก็ถือว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกเป็นการเริ่มต้นทัวร์ pre-season ของอาร์เซนอลนะครับอ่ะของพวกเรามีความสุขกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ชื่นใจชื่นใจยอมขาดอากาศก่อนนะยอมขาดอากาศก่อน นะก็มีความสุขกันไปแล้วก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง เจอกันในไลฟ์สดนะเข้ารายการก่อนสัก5นาทีนะครับมาเจอกันมาให้กำลังใจกันด้วยขอบคุณพี่น้องเมื่อวานที่เข้ามาให้กำลังใจกันในช่วงไลฟ์สดนะใครที่ยังไม่เข้าไปดูซ้ำอีกทีก็ได้ไม่ขัดข้องนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับไปกับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชาเขมรนะครับขอให้พี่ทุกท่านปลอดภัยปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอในการไลฟ์คืนนี้นะจ๊ะ สองทุ่มครึ่ง สวัสดีครับ <laughs>